สวัสดีค่ะนักท่องเที่ยวทุกคน ใน อี พี นี้เราจะพาไปเที่ยวชมในหลวงพระบางกันนะคะ การเที่ยวในหลวงพระบางให้ง่ายและสะดวก ควรวางแผนเดินทีละส่วนเป็นย่านๆไป แบ่งออกได้เป็น ห้า ย่าน นักท่องเที่ยวเกือบทุกคนจะเริ่มต้นเที่ยวหลวงพระบางที่สี่แยกกลางเมือง ถือเป็นใจกลางเมืองสำหรับยุคท่องเที่ยว เพราะแยกนี้ตั้งอยู่บนถนนสายหลักหรือถนนเส้นกลางเมือง ซึ่งมีความสับสนเรื่องชื่อมากที่สุด บ้างก็เรียกว่าถนนศรีสว่างวงศ์ สิ่งที่น่าสนใจของย่านนี้คือ ตลาดเช้า แม่ค้าจากฝั่งเชียงแมน จะนำผลผลิตทางการเกษตร มาขายตามถนนเลียบแม่น้ำโขงกับหลวงพระบาง เป็นพื้นที่ผลิตพืชผักป้อนเมืองหลวงพระบางมาแต่อดีต ย่านตึกแถวโบราณของเมืองหลวงพระบาง ที่ทอดตัวยาวอยู่สองฝั่งถนนศรีสว่างวงศ์ เป็นย่านการค้าเก่าแก่ของเมือง บริเวณนี้ชาวหลวงพระบางเรียกว่า ย่านบ้านเจ๊ก เนื่องจากสมัยก่อนเป็นย่านร้านค้าที่อยู่อาศัยของคนเชื้อสายจีน ตึกแถวในละแวกนี้มีลักษณะเป็นห้องแถวแบบจีน แต่ประดับตกแต่งลวดลายคล้ายแบบยุโรป จนกลายเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว และสิ่งที่ไม่ควรพลาดของย่านนี้ คือเฮือนมรดกเชียงม่วน อาคารอนุรักษ์ขององค์การยูเนสโก ว่ากันว่าดั้งเดิมเป็นเรือนของพญาหมื่นนา ขุนนางราชสำนักล้านช้าง หากถือเอาถนนศรีสว่างวงศ์หรือถนนสายกลางเมืองเป็นจุดแบ่ง เมื่อหันไปทางทิศเหนือ ด้านขวามือคือฟากแม่น้ำคาน ส่วนซ้ายมือคือฟากแม่น้ำโขง ก่อนจะถึงวัดเชียงทอง ที่เป็นจุดหมายสำคัญของการเดินเที่ยวหลวงพระบาง บนเส้นทางย่านนี้ยังมีวัดที่น่าแวะชมหลายแห่ง เช่น วัดหนองศรีคูนเมือง สิ่งที่น่าสนใจของวัดคือ สิมที่สร้างขึ้นใหม่ ด้วยรูปแบบศิลปะเวียงจันทน์ วัดแสงสุขาราม สิ่งที่น่าสนใจของวัดคือ สิมที่ตกแต่งลวดลายพอกคำอย่างวิจิตร วัดคีรี สิ่งที่น่าสนใจของวัดคือ สิมที่สร้างขึ้นใหม่ มีลักษณะไปทางสถาปัตย์แบบตะวันตก มีความแปลกตาแตกต่างจากวัดอื่นๆในหลวงพระบาง และสำหรับผู้ที่ได้มาถึงเมืองหลวงพระบาง ห้ามพลาดการชมวัดเชียงทอง ถือเป็นวัดสุดท้ายที่อยู่สุดถนนศรีสว่างวงศ์ ตรงบริเวณปากแม่น้ำคาน ในย่านแห่งนี้มีวัดวิชุนราช สิ่งที่น่าสนใจของวัดคือ สิม เป็นสถาปัตยกรรมสกุลช่างไทลื้อ และพระธาตุหมากโม และวัดอาหาม เป็นวัดเล็กๆ ที่อยู่ติดกับวัดวิชุน ไปทางทิศใต้ ผ่านที่ทำการของสายการบินลาว จะพบกับวัดมโนรม เป็นวัดเก่าแก่ที่สุดในหลวงพระบาง จากวัดมโนรม สามารถเดินมายังถนนสายกลางเมืองได้ ซึ่งถ้าเดินต่อไปทางทิศใต้ จะมองเห็นวัดธาตุหลวง หรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่า วัดธาตุ จากตัวเมืองหลวงพระบาง หากข้ามฟากแม่น้ำโขง ไปยังฝั่งตรงข้าม จะเป็นเมืองเชียงแมน สถานที่น่าสนใจของฝั่งเชียงแมน เช่น พระธาตุจอมเพชร วัดเชียงแมน วัดร่องคูน วัดถ้ำเชียงแมน จะเห็นได้ว่าแต่ละย่านมีความน่าสนใจไม่น้อย และหลวงพระบางก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ทุกคนต้องลองไปสัมผัสสักครั้ง และ อี พี ถัดไปเราจะพาทุกคนไปที่จำปาสักเมืองโบราณแห่งลาวใต้กันนะคะ